ก็ขอสวัสดีแฟนเพจรักกว่างเจียงฮายแหมกำนะครับ วันก่อนเฮาได้ผ่อบ่อกวางไปแล้วครับ ต๋อนนี้เฮามาผ่อวิธีก๋านเลี้ยงแบบในกระปุก หรือก๋านเลี้ยงเดี่ยวนะครับ มีแฟนเพจบอกว่า อู้ไทยมันอย่างใดฮู้เนาะ ขออู้กำเมืองเลยก่อ วันนี้ก็เลยอู้กำเมืองนะครับ มาผ่อบ่อแบบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ เลี้ยงเดี่ยวก็คือเลี้ยงในกระปุกนะครับ เนี่ยครับ ตั๋วนี้เอามาจากบ่อเลี้ยงรวมนะครับ พอดีโพรงมันยุบก็เลยต้องเอาออกมาเป๋นเลี้ยงเดี่ยวนะครับ เอาไว้คนมาแอ่วบ้านไว้ผ่อนะครับ คาดว่าวันพูกก็คงจะออกแล้วนะครับ สีประมาณนี้ครับ ตี้เขียนไว้นี่ก็คือแหล่งตี้มานะครับ อันนี้ของน้องชาญเจียงใหม่ครับ ส่งมาหื้อเลี้ยง หันก่อครับ เป๋นเงาะอยู่นะครับ เป๋นแด้นะครับ เป๋นกวางแซมเนาะครับเนาะ ตั๋วของน้องชาญมีสามตั๋วนะครับ ตั๋วนี้กวางแซมเขา ใช้ได้นะครับ นี่ของน้องชาญเหมือนกั๋นครับ ตั๋วตี้สามเป๋นหมดเลยครับ น้องชาญเอามาหื้อหนอนด้วงแก่แล้วนะครับ แสดงว่าเลี้ยงได้เก่งมากนะครับ ส่วนอื่นๆ ก็วัสดุใช้ในบ้าน อันนี้เป๋นหนอนอยู่นะครับ แล้วก็ตั๋วนี้ได้ตั๋วเต็มวัยแล้วครับ อันนี้ก็เป๋นหนอนอยู่ แต่เริ่มทำโพรงละ เข้าดักแด้แล้วครับ หันก่อครับ สีส้มๆ ครับ สีส้มนี่เข้าดักแด้เรียบร้อย เดี๋ยวมาผ่อตั๋วอื่นๆ นะครับ ตั๋วนี้ ตั๋วนี้เป๋นด้วงป่าตี้เพาะเอง โอ้ หายไปแล้วครับ มุดไปแล้วครับ ตั๋วนี้ก็เป๋นเงาะอยู่เหมือนกั๋นครับ เงาะอยู่เนาะ ครับ นะครับ เป๋นเงาะอยู่ ตั๋วนี้ก็ก่ำลังออก แต่ว่าวันซืนนี่นะครับ มียามเฝ้าอยู่ครับ กำปุ้งครับ บ่ฮู้ว่าเป๋นกำปุ้งแม่ไม้สีน้ำตาลก่อนะ คงจะบ่ใจ้นะครับเนาะ เป๋นเงาะอยู่ครับ มีกำปุ้งอารักขากั๋นแมงหวี่มากวนใจ๋นะครับ ตั๋วนี้ เดี๋ยวจะเปิดหื้อดูเป๋นตั๋วอย่างสักตั๋วเนาะครับ เป๋นกว่างแซมนะครับ กว่างแซม กว่างแซมตั๋วน้อย ตั๋วน้อย รูปร่างลักษณะปอจะได้นะครับ ไซส์เล็ก ตั๋วนี้เกยลองวัดมาแล้วนะครับ 58 มิล สังเกตเสียงนะครับ เสียงจะยาว มันจะซี่ๆ ครับ ยังบ่พร้อมตี้จะบิน ดูมุมกล้องนี่ถ้าจะสวยงามกว่าตั๋วจริง ตั๋วแต๊แล้วก็ใจ๊ได้ครับ ตั๋วนี้นะ ใจ๊ได้อยู่นะครับ ปล่อยหื้อมันมุดลงไป กรณีตี้มันออกตั๋วเต็มวัยแล้วนะครับ ไว้พื้นตี้หื้อมันขึ้นมา แล้วก็เฮาค่อยเอาอาหารหื้อมันนะครับเนาะ แหมตี้นึ่ง อันนี้ วันนั้นย้ายมาจากบ่อรวมนะครับ ตี้ได้นำเสนอในภาคภาษากลางไปแล้ว แต่ว่ามีตั๋วไหลครับ มีตั๋วไหรบกวนขนาดนัก ก็เลยย้ายมา ตั๋วนี้ คืนนี้ก็น่าจะออกแล้วครับ เห็นตั๋ว แล้วก็ดักแด้เริ่มเหี่ยวละ น้ำเริ่มฮั่วตี้ก้นนะครับ จะถ่ายน้ำออกก่อน แล้วก็เยียะหื้อเปลือกดักแด้เนี่ย เปลือกเงาะ เปลือกงุ แล้วแต่จะฮ้องครับ มันจะแห้ง กำนั้นแข้งก็จะเริ่มดิ้นนะครับ แข้งกับเขาตังหลมจะเริ่มดิ้น แล้วก็ออกมา แล้วก็ปีกก็จะออกมาต๋ามลำดับนะครับ แล้วมันก็จะดิ้นยึกยักยึกยักครับ ถ้าไปหันใผเลี้ยงใหม่นี่บ่ต้องตกใจ๋นะครับ มันเป๋นอยู่ แต่นี่เฮาจะสัมผัสมันบ่ได้นะครับ เกิดว่าเฮาไปสัมผัสแล้ว เปลือกของมันแตกอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเยียะหื้อขั้นตอนกระบวนการตี้มันจะลอกคราบออกมาเนี่ยเสียไปได้ เสียกระบวนการของเปิ้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงหน้า อาจจะเป๋นสัปดาห์หน้า หรือแหม 2 สัปดาห์มาติดต๋ามผ่อนะครับ ว่าตั๋วเต็มวัยเป๋นจาใดนะครับเนาะ และตั๋วเต็มวัยตี้พร้อมตี้จะไปต่อสู้แล้ว เฮาจะผ่ออย่างใดนะครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณจ๊าดนักครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รักษ์กว่างเจียงฮายครับผม